สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูอัศดาพรนะคะนามสกุลพ่องปิ่น เป็นครูกศนตำบลป่าแดงนะคะอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก วันนี้นะคะจะมาแนะนำการทำข้อสอบออนไลน์นะคะของกศนอำเภอชาติตระการนะคะ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ขั้นตอนที่1นะคะให้นักศึกษานะคะเข้าไปเช็คตรวจสอบรายวิชาที่ลงทะเบียน โดยกรอกรหัสนักศึกษาเข้าไปนะคะ ข้างในจะเห็นว่าเราลงทะเบียนในเทอมนี้วิชาอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดมีกี่วิชานะคะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือให้นักเรียนเข้าไปทำข้อสอบกลางภาค2/63นะคะ เข้าไปปุ๊บก็จะให้กรอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ตำบลนะคะตำบลของตัวเองที่สังกัดอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มทำข้อสอบได้นะคะ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างข้อสอบให้ดูนะคะทำเป็นตัวอย่างเนาะ เสร็จปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนคลิกที่ส่งนะคะ คลิกส่งเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปตรวจสอบดูคะแนนของตัวเองนะคะ ตรงคำว่าดูคะแนนนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราได้คะแนนกี่คะแนนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคะแนนนั้นเราได้น้อย หรือเราไม่พอใจคะแนนนั้นนะคะ ให้เราทำข้อสอบใหม่ได้นะคะ โดยที่เอาคะแนนที่เยอะที่สุดนะคะ เพื่อเราจะมีคะแนนเก็บกลางภาคที่เยอะที่สุดของเราเองนะคะ เพื่อจะได้ปลายภาคได้เกรดดีๆนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ